นี่บ่ลานเพลินเฮามื้อนี้ สวัสดีครับพี่น้อง มาฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว นี่บ่ลานเพลินเฮา อาจารย์อุเทน
ครับผม
มันคือแดดแท้ สิไปอยู่จังใดมาจังใดเฮา เวทีแล้วละตัวนี้ เพิ่นมาแต่เมื่อคืนเนาะ
ครับ
นี่ เอา มาฮอดจอดถึงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ มื้อนี้เล่นอยู่อิหยังก่อนนี่
ลานสตอรี่
ลานสตอรี่โคราชบ่ เขาเจ้าเอิ้นบ่
ครับ
มากับอาจารย์อุเทนสองคน
ครับ
อาจารย์แม็กกี้บ่ได้มาเด้อครับ สองงานเด้อ 25 กับ 26 อาจารย์แม็กกี้ไม่ได้มา นี่อยู่ติดถนนมิตรภาพเลยนะครับ ถนนมิตรภาพ อยู่ทางอันอิหยังก็เขาเจ้าเอิ้น ทางสิไปสระบุรีบ่
ครับผม
ของโคราช มื้ออื่นเฮาก็สิไปอันนี้ตัว ไปอิหยังก็
ปทุม
ไปจังหวัดปทุมเนาะ มื้ออื่นเนาะ วัดอิหยังก็คือ มื้ออื่น แต่ตอนนี้มาฮอดหน้างานแล้วพี่น้อง เฮาสิไปจอดรถไสล่ะ เพราะว่าหลังเวทีเฮาคือแคบแท้
นี่นี่ มาขวานี่นี่
พุ้นบ่
นี่
ทางใดล่ะเฮาอาจารย์ เดี๋ยวเบิ่งวินิจพิจารณาก่อนพี่น้อง หาหม่องจอดรถไสดีเฮา ข้างรถตู้ลำโพงพุ้นว่าพุ้น เต็นท์หมอลำกางสนั่นอยู่พุ้น
แม่นเดือนพี่
เนาะ
ข้างรถหกล้อหมุนตัวเอง
พุ้นข้างรถตู้ลำโพงพุ้น
แม่นอยู่
เฮาต้องไปจอดนอกๆหมู่ มันจั่งบ่กีดเขา
ก็ว่าเลี้ยวออกก่อนหมู่รถ
เออ ให้ไปนอนไสแล้ว มื้ออื่นก็สิไปนอนในวัดอยู่ดอกเนาะ มื้ออื่นเนาะ
วัดครับ
เป็นงานวัดอยู่ปทุมธานีมื้ออื่น แต่ว่าอยู่นี่บ่รู้ว่าสิเลิกจักโมงพี่น้อง กะว่าเลิกแล้วก็สิออกเดินทาง ออกเดินทางไปปทุมก็สิไปนอนพักเซาอยู่ในวัดพุ้นแหล้ว สินอน คันเป็นงานวัดมันสิได้เป็นตานอนบ่ล่ะ สิบ่เสียงเขาเจ้าเฮ็ดบุญสนั่นติซั่นเด้
เด็กกว่านั้นก็สิเงียบอยู่ดอก ช่วงเขาออกเด็ก
แล้วเบิดแล้วตัวนี่ก็ได้เหลือแต่ถ้าติดไฟติดจอ LED แล้วก็ผ้าฉากทางหน้า รถบัสเฮาออกมาฮอดไสแล้วเนาะ
มันมีผู้ไล่รถบัสบ่
ไปทางใดเฮา ไปพี่น้องบัดนี้ ไป ไปพี่น้องไป ถึงแล้วนะครับหน้างาน จอดซ้ายหรือจอดขวาดีเฮาอาจารย์ หม่องจอดได้พี่น้องบัดนี้ พี่ทางพี่ ทางรถหกล้อเฮาจอดเรียงกันอยู่พี่ เดี๋ยวอวยหาหม่องจอดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สักครู่เด้อ คือแดดแท้ หาหม่องจอดรถบ่ได้ได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่ะ พ่อใหญ่หัด กับพ่อใหญ่พนม หม่องจอดรถจอดลาเฮา หาอวยหม่องเข้าทางไหน โอ้ มาแต่เมื่อคืนพุ้นตัวเนี่ย พ่อใหญ่หัดกับพ่อใหญ่พนมเนี่ย แล้วเบิดละตัวเนี่ย <laughs> พ่อใหญ่หัดกับพ่อใหญ่พนม มาฮอดเต็มเมื่อคืนแล้ว ซื้อขนมหม้อแกงให้เพิ่นกินแหน่เด้อ <laughs> แก้เมื่อย ขนมหม้อแกง ไปเซ็นมาได้บ่นี่ บ่มีเงินสดไปซื้อเขาแหม แม่ค้าเขาว่าไงฮู้บ่ เอาไปขายก่อน ได้เงินจั่งเอามาให้เขาว่า โอ้ย ลิโตนซาด บ่มีเงินซื้อเขา โอ้ย คือดีแต่แม่ค้าก็ดีสนอกว่า เอา ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว เวทีตากแดดแมบๆ เลยบาดนี้ เดิ่นกว้างอยู่ดอกนะครับ ติดถนนมิตรภาพโคราช พรุ่งนี้ก็ปทุมธานี พ่อหัดเพิ่นให้เลิกจักโมงมานี่ บ่ทันฮู้แม่นบ่
สอดแจ้งวะ
สอดแจ้งว่าซั่นน่ะ มื้ออื่นก็ไปพุ้น มื้ออื่นเฮาเล่นจักโมงบัดนี้ มื้ออื่นบ่สอดเด้ มื้ออื่นนี่ ปทุมนี่บ่สอดเด้
มื้ออื่นตี 1 กว่าเนาะ
เนาะ มื้ออื่นนี่บ่สอดเด้ มื้ออื่นนี่ ประมาณตี 1 กว่า เอ้า ได้หาหม่องจอดรถจอดลาก่อนบัดนี้ ฮ้อนแล้ว แดด เป่งเปียเป่งเปีย พี่น้องเอ้ย มีหม่องอยู่หลังเวที ไคอยู่ดอก มันยังอัน มีฮ่มมีหยังอยู่ อันนี้คือด้านหลัง หาเบิ่งหม่องจอดรถก่อนบัดนี้ โอ้ นี่ด้านหลังเวทีนะครับ ก็จะประมาณนี้ หาเบิ่งหม่องจอดรถก่อน มันจั่งสิบ่กีดหมู่ โอ้ คือหอมอัน คือจั่งขี้งัวแท้ ย่างมาทางนี้ ปาด มาแดดคักแท้ แม่ใหญ่จอย แม่ใหญ่แจ๋ว ปาด แดดพะโล้พะงาน ขนมหม้อแกงเด้อพี่น้อง <laughs> ขนมหม้อแกงมากินกับข้าวแน่ว่าติ ว่ามาสร้างว่าดีแท้ เจ้ากินกับข้าวติ
กินกับข้าวเนาะ ผู้เฒ่าเนาะ บ่แม่นวัยรุ่นเนาะ
แน่ จังซั่นแล้ว ขนมหม้อแกงเด้อ ให้แม่ใหญ่จอยกินกับข้าวแน่
สวัสดีค่ะ พูด
คือจั่งหอมขี้งัว
เนี่ยหอม ขี้ม้ากันจ้ะ
ขี้ม้าติเด้อนี่ ห่วย มาสร้างว่าแท้ นี่บ่ โอ้ แม่นอีหลี ม้ากระจ้อน ม้ากระจ้อนน้อยตัวนี้ เอาคือดีแท้ เอารถมาจอดพี้ก็ได้ตัวนี้ จอดร่มพี้ได้บ่นี่ บ่คาร่มดอก เพี้ย หม่องจอดรถพี่น้อง ฮ่มดีก็ดอก คอกม้าน้อยเขาเจ้า นั่นคือเป็นตาฮักแท้นั่น ไปเบิ่งดู คอกม้าน้อยอยู่ข้างหลังเวที คือเป็นตาฮักแท้ตัวน้อยๆ นี่ อ๋อ อยากได้ไปเลี้ยงจัง นั่น เห็นบ่ มาแล้ว โอ้ มันคือฮู้จักคน จับได้บ่ บายได้บ่ ฮัลโหล สวัสดีครับ โอ้ย คือฮู้แท้ โอ้ย ย่างมาหาเลย สวัสดีครับ เอา คือฮู้แท้พี่น้องบัดนี้ ย่างมาหาเลยแหม โอ้ย สวัสดีครับ ฟังหมอลำนะครับ มื้อแลง คือฮู้แท้วะ อ๋อ <laughs> มันคือฮู้แท้ ย่างมาหาให้จับเลย โอ้ย ทรงผมคือเท่แท้ ทรงผม ทรงผมคือเท่แท้ ทรงผมอีหยังเนี่ยวะ โอ้ย คือเป็นตาฮักแท้ ย่างมาหาเลย โอ้ย เพิ่นน่ะยิ้มแล้ว ยิ้มแล้ว สวัสดีครับ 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 โอ้ย สีขาวปนลอนเลยพี่น้อง สวัสดีพระเอกชื่ออะไรครับ โอ้ย คือเป็นตาแพงแท้ นะเถอะ เกี่ยงมันลอนอยู่ สวัสดีครับ ทักทาย ทักทายครับผม มาหน่อยพี่น้อง ทรงผมคือเท่แท้นี่ <laughs> สุดหล่อ ไป ฟังหมอลำมื้อแลง บ่มีแนวให้กินดอกลูกเอ้ย บ่กินดอก มีแต่มือนี่ล่ะ บ่มีหญ้ามีหยังให้กินเลย โอ้ คือเป็นตาฮักแท้พี่น้อง ฮู้ ฮู้ไหม ขี่ได้อยู่ว่าจักรุ่นนี่ ทรงผมกะเท่พร้อม นี่มีทรงผมด้วย น่ารักมากเลย ฟังหมอลำนะมื้อแลงนะ โอ้ย คือเป็นตาแพงแท้ อยากได้เด้ อยากได้ไปเลี้ยงเด้ สีขาวด้วย น่ารักมาก ย่างมาหาเลยพี่น้อง เพิ่นมาให้จับเลย มาหลังเวที ไป เดี๋ยวหาหม่องเอารถมาจอดก่อนพี่ ฮ่มพี่ เห็นฮ่มแล้ว อาจารย์อุเทนนั่งถ่าอยู่ในรถ หาหม่องจอดรถก่อนบาดนี่ ได้หม่องจอดรถแล้ว มาจอดนำฮ่มพี้ละ หมุนเข้ามา พูด หมุนฮ่ม หมุนเห็นฮ่มแล้ว ฮู้ฮู้ไหม ย่างไปจับว่าหั่นตัวขาวๆ ฮู้ฮู้ ย่างไปหาริ้วๆ
ซุมได้สูบมาถึงสิขายมา
ไว้ บ่ได้สูบดอกรุ่นนี้ จี <laughs> ม้าขาวอย่างดี ว่าเป็นตาฮักขนาดเลย
ขายมา ขายมา
สุดยอดเลย ไปลูบมันมาว่าหั่น มันฮู้ฮู้ไหม ไปลูบมันได้เลย อีหยังในห้องน้ำบ่พ่อ เขาให้เขาบ่นี่
ห้องน้ำเขาให้เขาละ
ฮะ
เขาเนี่ย
หม่องอาบน้ำนี่นี่
อาบ ทั้งอาบทั้งขี้ทั้งถ่าย
นี่อาบได้นี่
อาบได้ ขี้ได้
โอ้ เดี๋ยวสิเอารถเข้ามาพุ้นละ ฮ่มพุ้นละซะนะ เห็นฮ่มแล้วพี่น้อง ขนมหม้อแกงเด้อ พ่อใหญ่หัดเด้อกับทีมงาน พุ้นสังกะสีมาแล้วพ่อ เฮ็ดงานเมื่อยๆ กินขนมหม้อแกงแซ่บๆ หน่อยเด้อพ่อเอ้ย ขนมหม้อแกง 3 อัน 100 เหมือนเดิม ขนมหม้อแกงเซ็นมา
รู้ไหม เอิ้นมันเกษียณมันน่ะ
แดด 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 ไป เอารถไปจอดก่อนบัดนี้
เอ้า ตาแสนเดินมาแล้วไปไหน
เห็นหม่องจอดรถแล้ว ไปก่อน หาที่จอดรถก่อน มาถึงแล้ว ไป เห็นหม่องจอดแล้ว ฮ่มไม้พุ้นละ ไปเข้าทางในพุ้นละเฮา โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขออนุญาตบาดคำเอาส่ำนี้ล่ะครับ มาฮอดสถานที่แล้วนะครับ หม่องพักหม่องเซากัน ค่ำจักหน่อยสิไลฟ์สดขายขนมนะครับ ขนมหม้อแกงนะครับ วันนี้มากับอาจารย์อุเทนนะครับ นี่ขนมหม้อแกงได้มาสองลังนะครับ ฝากพี่น้องแหน่เด้อ ขนมหม้อแกงเด้อ สามกล่อง 100 ฝากพี่น้องแหน่นะครับ เอา จวดจ้าดฟาดบึ้ม โอเคครับ สวัสดีที่โคราช